รอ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  ไง <laughs> Isuzu X-series ทุกคน โอ้ สวัสดีครับนักซิ่งทั้งหลายวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการ แต่งกระบะคันนี้ครับให้เป็น D-max ALLNEW X-series นะทุกคน ALLNEW สองพันยี่สิบสอง นะทุกคนดูซิว่าจะแต่งได้หรือเปล่าครับผมคันนี้จะเป็นดรอทนะ เออมาทำกระบะซิ่งกันนะครับทุกคนกระบะซิ่งก็ไม่ไม่เชิงซิ่งก็ทำเป็นแบบแนว D-max X-series แบบตัวใหม่นะทุกคนนะไม่รู้จะทำได้ป่ะมันคล้ายๆอยู่นะไฟ ก็มีความคล้ายคลึงอยู่นะทุกคนโอเค เราก็เดี๋ยวจะพยายามจะแต่งให้เหมือนนะทุกคนนะ โอเคมาทำเริ่มที่ทำสีเลยทุกคน ลุงก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วทุกคนนะเป็น X Series นะ เออดิ นะฮะ <coughs> จะแกงหรือเปล่าคลิปนี้นะครับผม อ่าสีขาวเสร็จนะครับเราก็มาใส่ล้อ เอ้ยเดี๋ยว ใส่ล้อนะครับผม ลุงจะใช้เป็นล้อตัวนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นล้อซิ่งนะ เรา X Series เราจะเป็นล้อนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็เป็นล้อใหญ่ด้วยนะครับผม นี่ แล้วก็ใส่ป้ายทะเบียนเหมือนเดิมซิ่งนะครับ ทำรอบเดียวจบเลยนะครับป้ายทะเบียนนี้นะฮะนี่ แล้วก็มาใส่ชุดแต่งครับผม ชุดแต่งตัวนี้ไม่โอเคไม่เข้าอันนี้ก็ไม่เข้านะเอาออกเลยครับผม ไม่เอาอันนี้ไม่เอา ก็มาดูชุดแต่งอันต่อไปนะฮะอันนี้จังหน้านะจังหน้าดำ โอ้อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ อันนี้ก็พอได้อยู่นะเนี่ย อันนี้ยิ่งไม่ใช่เลย มันไม่ใช่เลยไม่ใช่ D-max เลยอันนี้ อ่าอันนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นสเกิร์ตท้าย นะครับ ตัวนี้ก็ได้อยู่นะ เอาตัวนี้นะตัวนี้ ตัวนี้มันใหญ่ไปปะ มันต้องไม่ใหญ่เกินนะ ตัวนี้มันก็ยังไงไม่รู้อุ้มๆ นี่ก็อวบๆ <laughs> อ่ะอันนี้แล้วกัน X Series นะ ส่วนตัวนี้นะครับผมเหยียบขึ้นข้าง อันไหนดีอันนี้ก็ไม่ใช่แหละอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ได้อะเล็กๆไม่นั่นใหญ่ แล้วก็ฝากระโปรงก็เอาแบบเรียบๆนะครับ เพราะเราจะใส่ตัวสติกเกอร์ X Series นะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ <coughs> จมูกไม่เอา ตัวนี้ท้ายไม่เอา ท้ายไม่เอา ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ไม่เอาเลย นะครับ เอาออก เอาเออ เอามาใส่ตัวนี้ต่อ จมูกคน ไฟไม่เอา สปอตไลท์ไม่เอา ไม่เอาเลย สปอตไลท์ไม่เอา เอาออก ออกไงวะ เอา จะออก ออกไม่ได้ทุกคน อ่ะ ต้องใส่แล้วล่ะ มัน มันเหมือนกับมันใส่มา มันแล้วอ่ะทุกคน เออ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ ใส่จมูกไปด้วย นะครับ เอาออกไม่ได้เหรอ เออ จมูกออก เออ มา นี่ เรียบๆนี้เลย เป็น <coughs> X Series มาทุกคนมาแต่ง เดี๋ยวมาจัดทรงสักหน่อยหนึ่ง จัดทรงก่อน ให้ทรงมันได้ก่อน เป็นหมอบหมอบไป หมอบหมอบหน่อย รถมัน รถมันสูงนะทุกคน ต้องหมอบซะหน่อย X Series ต้องหมอบหมอบหน่อย มันจะได้ดูคล้ายๆ คล้ายยัง <laughs> มา เราทำ สติกเกอร์นะครับทุกคน X Series จะมีสติกเกอร์ตัวนี้นะครับผม เอาสติกเกอร์แดง ก็ยืดเลยคันนี้ อ่า ไม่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  สติกเกอร์ต้องไม่ทั้งคันใช่ไหม สติกเกอร์มันแค่ตรงกระโปรงหน้านะครับ เอ่อย่น สีแดงลงไปก่อน นี่ อ่ะ copy กันหนึ่ง สีแดง นี่มาละ อันนี้ไม่ ไม่กลางนะ กลางไหม ไม่กลาง ขยับตัวนู้นหน่อย X Series จะต้องหนีไหม เป็นลายสติกเกอร์ซิ่งตรงนี้ ของรถจาก รถจากห้างเลย รถ รถศูนย์นะครับผม อ่า สีแดงนะ สีแดงรองพื้นนะครับผม ไม่ใช่สีแดงนะ จริงๆเป็นสีดำ สีออกเทาๆหน่อย ประมาณนี้ กึ่งกลางแล้ว แล้วก็ไป copy ตัวนี้เลย ก็เปลี่ยนเป็นสีดำ ดำออกเทาๆหน่อย เออ มันจะไม่สี มันจะไม่สีดำนะ มันออกเทาๆ แล้วก็ เอ่อย่นเล็กลง เออ นี่ นะ ก็เป็นไอ้ X Series แล้ว ก็ copy ตัวนี้มาเลย นี่ตัวนี้มาใส่ตัวนี้ ทับสีแดง นี่ก็เป็นเห็นไหม X Series แล้ว ทุกคนได้ลายและ X Series นะ เออ เดี๋ยวขาดคำว่า Isuzu ไปนะครับผม ลองใส่คำว่า Isuzu ดู <coughs> Copy มาแล้วนะครับผม วางเลย D-max X Series อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องใส่คำว่า Isuzu สุสุ เดี๋ยวดูนะว่าใส่ตรงฝากระโปรงได้ไหม ต้องเป็นไอ้คำว่า X Series ต้องเป็นสีแดงนะ เพราะมันเป็นตัว X Series นะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเอาสีดำไปก่อน โอ้ทำไมตัวมันแตกจัง เออ มา ใส่ตรงฝากระโปรงได้ไหมเอ้ยได้ได้ได้ ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้หมุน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  นี่ <coughs> ได้ได้ได้ทุกคน นี่เป็น อีซู จนหน่อย เฮ้ย ใส่ได้ว่ะ เอ้ย เอาว่ะ X Series ว่ะ มาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปโชว์ในเกมนะครับทุกคน ว่า X Series คันนี้นะครับ จะมีแบบว่าคนแบบ เตะตาหรือเปล่านะ เออ <coughs> มา เรามาใส่ ตัวหนาหน่อย ลองพื้นก่อนนะครับผม นี่ ใส่ Copy มาสองตัว ติ๊กถูก แล้วก็เอา Copy มาอีกตัวหนึ่งเป็นสีแดงนะ X Series ต้องเป็นสีแดงนะครับผม นี่ เคเอาเรื่องว่ะ ลุงลุงว่ามันตัวเล็กไปเปล่าวะ ขอขอยืดหน่อย ยืด เออ <coughs> อืม อืม ได้ได้ได้ คล้ายๆนะ มีความคล้ายๆนะ เฮ้อ X Series อ่ะ โอเค เราเอาตัวนี้ไปต่อด้านหลังนะทุกคน Copy ไปเลย ไอ้แดงๆนี่นะ เอาลากไปด้านหลังนะครับผม ไปใส่กระบะท้าย <coughs> X Series จะต้องมี เอ่อ อุ๊ย กดผิด X จะต้อง X Series จะต้องมีข้างท้ายนะ ตรงท้ายต้องเป็น <coughs> สีซิ่งของเขา สติ๊กเกอร์ซิ่งของเขา อย่าให้เยอะเกิน มานี่ กึ่งกลางเลย ยาวไป ไม่ยาวก็ไม่ได้ ไม่ยาวก็ล้น นะครับ มา Copy เลยนะครับผม เอามาใส่อีกฝั่งหนึ่ง ที่เป็น X Series ไหมวันนี้ นะครับ มา ติ๊กถูกแล้วก็เอาตัวนี้เหยียบมาหน่อย เกือบจะชิดกัน ชิดมากก็ไม่สวย อันนี้อ่ะกด copy เลย เปลี่ยนเป็นสีเทา <coughs> เทาเข้มนะ ทำไมเทามันไม่ได้วะเออ ได้ไหม <coughs> ย่นให้เล็กลง เออ <coughs> ได้อยู่ copy มาทับตัวนี้ นี่ เชดเชกลายเป็น X series แล้วทุกคน <laughs> นี่อ่ะ เรามาใส่ตัว X ตรงนี้นะ <coughs> ไม่ใช่ใส่ Isuzu นะ ตัว X นะครับผม มันจะเป็นตัว X ใหญ่ๆเลยนะ ตรงนี้ที่เป็นตัว สองพัน ตัวตัวไอ ตัวใหม่ล่าสุดของเขาอะ จะเป็นตัว X หนาๆเลย ตัวนี้แล้วกันอ่ะ ตัว X สีแดงนะครับ แดงพื้นดำนี่ X series อ่ะ copy ไป ทับซ้อนไว้สองหลายๆชั้นจะได้ดูหนาๆหน่อย หางนี้ก็ได้อ่ะ แล้วก็ copy ทีนึง copy เป็นสีแดง นี่ กลายเป็น X series แล้ว เฮ้ยจำได้ว่าสีแดงหรือดำวะจำไม่ได้นะเอ้ยแดงนี่แหละ มันเป็นแดงดำนะทุกคน ตรงนี้ก็ลืมเปลี่ยนเป็นสีดำ พื้นดำ พื้นต้องดำ เออ นี่ เออ ได้ได้ได้ ก๊อปปี้ฝั่งนี้ไปไว้ฝั่งนู้นเลย นี่ธงไทยด้วยนะ เออ ตัว X ตัว X เฮ้ยหรือ X แนวนี้วะ ไม่ได้ กดผิดจ้ะ มา เออ นี่แนวนี้แหละ ได้ หมุนให้ตรง กด copy ครั้งหนึ่ง เอามาห่างๆอย่างนี้ copy ทีหนึ่งเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็ เอามาใส่ตรงนี้ นี่ โอ้โห ตรงท้ายอย่าลืมนะครับผม ต้องใส่ เอ้ย ตรงนี้ Highlander ป่ะ ไม่รู้ว่ามัน มันไม่มี Highlander ดิ มันเป็นตัว X Series ทุกคน แต่ลุงจะใส่ตัว X Series ตรงนี้ ไม่ ไม่แน่ใจว่ามันมีป่ะนะ เออ หนึ่งคำว่า X Series เนี่ย ตรงท้ายนี่ เออ เปลี่ยนเป็นสีดำก่อน <coughs> แล้วตัว X เออลืมไปว่าตัว X มันจะต้องเป็นตัว X ใหญ่ คำว่า series ขีดก็พอ เออ แล้วแต่ว่าเอาตัวตัว X ใหญ่ๆมาใส่ มันก็จะกลายเป็น X series ได้ไหม ไม่รู้ <laughs> อ่ะ <coughs> โอเค กด ติ๊กถูกไปนะครับผม แล้วก็เอาตัว X ข้างหน้านั่นน่ะ ที่เราใส่ไปเมื่อกี้อ่ะ เอามาใส่เป็นตัว X นะทุกคน นี่ กลายเป็น X series Copy เหมือนเดิม หนาๆ Copy สีแดง นี่ X series โอ้โห <coughs> ได้ไหม ได้อยู่มั้ง นะเรา Copy เลย คล้ายๆอยู่นะ มีความคล้ายอยู่นะ <coughs> มีความคล้ายคลึง Copy ไปเลย คือตัว X เขาจะต้องเป็นแบบฉูดฉาดหน่อยดู เออ เป็นตัวนี้ ตัว X เขาจะเป็น Extreme หน่อย Copy ก็เป็นสีแดง มีไหม เออ ดูสวยกว่านะ เป็นฝั่งนี้ เออ <coughs> เปลี่ยนให้มีความเป็น Extreme หน่อย Yes สวยแล้ว นี่ X Series ทุกคน โอเคเลย ตรงนี้ลุงไม่รู้นะว่าเขาใส่อะไรนะ D-max ใช่ไหม เดี๋ยวนะ D ขีด M A X D-max ตัวธรรมดานะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ข้างบนข้างล่างวะ ข้างบนไหม X-series ไม่เอาดีกว่า ไม่ใส่ มันไม่คือทุกคน นี่ คล้ายๆอยู่นะ คล้ายๆอยู่นะ แต่ตรงนี้ไฟนะครับ ไฟจะต้องแต่งหน่อย ไฟจะต้องแต่งหน่อย อืม มีความคล้ายอยู่ อ่ะ เดี๋ยวแต่งไฟซะหน่อยนะ ไฟมันจะต้องเป็นแหลมๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะหา หาตรงตัวที่มันเอาไฟแบบแหลมๆมาใส่นะ <coughs> มีไหม สามเหลี่ยม ลุงกลัวแต่งแล้วมันจะไม่ไม่สมจริงไง แล้วไปแต่งไฟมัน <coughs> ไฟท้ายมันจะต้องเป็นรุ่นใหม่ละ ตัวไหนดีนะ หาตัวสามเหลี่ยมมาใส่ดีกว่า ตัวนี้ เปลี่ยนเป็นสีแดง ดูดิ มันไม่สมจริง คือไฟมันจะต้องยืดออกไง มันไม่เป็นไร อ่ะ แค่นี้แหละนะครับผม คล้ายๆละ แค่นี้มันก็คล้ายละ นะ โอเคทุกคนก็เป็นละนะครับผม Isuzu X Series นะ เออ X Series นะครับ โคตรเท่ แต่งประตูหน่อยไหมอ่ะ ใส่ ตูดำหน่อยหนึ่ง จะได้ดู เป็นรถแต่งหน่อย <coughs> ใส่ตู้ดำหน่อย เหมือนไหม <coughs> ไม่รู้นะ โดนแกล้ง ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็โดนแกล้งไปนะฮะ แต่ก็ได้อยู่นะ เออ ได้อยู่นะ ไปแต่งแบบ แต่งโชว์เพื่อนได้อยู่นะครับผม ไง โอ้โห ประตูมัน มันต้องดำทั้งประตูดิ ใช่ไหม เออ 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 กระบะ กระบะตัวนี้ทำประตูง่ายดี ทำคาร์บอนประตู ได้อยู่ได้อยู่ copy ไปเลย ใส่ฝั่งนี้ คำว่าได้อยู่แปลว่าไม่ไม่ได้นะ ก็พอได้ก็พอได้ ก็เอาไปแต่งเล่นกันได้นะผมแต่งตามกันได้ อันนี้เลยละ ก็เป็น X-series ไปนะครับผม แต่จริงๆใส่ประตูดำมันไม่เข้านะ มันจะไม่เหมือนรถไอ <coughs> มันจะไม่เหมือนรถรถรถศูนย์ไง แต่มันก็พอได้อยู่ Yes Isuzu X Series ทุกคนนี่ไง โอเค เดี๋ยวเราไปขับ เอ่อเท่ๆนะครับผม ขับโชว์นะ ว่ามันจะได้ไหม ไปดูปฏิกิริยาคนในเกมนะครับผมว่าเห็นแบบว่าเฮ้ย ใช่ป่าวะอีซูอะไรอย่างงี้นะครับผม X Series นะ <laughs> เหมือนเบ้าไม่รู้ คล้ายๆคล้ายๆ เอาเป็นว่าคล้ายๆแล้วกันนะครับผม พยายามจะมองให้มันเหมือน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปลองขับเล่นในเกมนะครับผมว่า คนในเกมเห็นแล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับผมไปดูปฏิกิริยาครับผม ไปกันผม let's go เอาละครับผมเข้าไปในเกมนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่า คนในเกมจะแบบรู้สึกยังไงนะครับผมว่าเจอแบบ อีซูคันนี้นะ X Series แล้วทุกคนนะ เปิดหมากก่อนเลย เปิดฟงเปิดไฟนะครับผม มาเจอ Isuzu X Series หน่อย เป็นไงล่ะ เหมือนไหม ไม่เหมือนก็ใกล้เคียงอะวะ <laughs> มา เดี๋ยวจอดโชว์ก่อนจอดโชว์ก่อน อ๋อมาแล้วเป็นไงล่ะ น้องๆอีซูมาแล้ว X Series มาแล้วอ่ะวิ่งตามวิ่งตาม อืม เป็นไงล่ะ Isuzu X Series ไอ้รถไอ้รถไอ้รถมาเช็ครถไอ้รถมาเช็ครถ ว้าว รอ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  ไง <laughs> Isuzu X Series ทุกคน โอ้ มาเช็คมาเช็ค โอ้โห ดิฟกันใหญ่ใจเย็นดีหนู เดี๋ยวจอดจอดถ่ายรูปก่อนนะทุกคน หาที่ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง หล่อๆเลยหาที่ถ่ายรูปหล่อๆเลย มา ล็อกรถก่อนเดี๋ยวมันขโมยรถ มันยิ่งชอบขโมยรถอยู่ด้วย นี่ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวทุกคน เฮส อีสุ เหมือนป้าไม่รู้ มา เดี๋ยวไปถ่ายอีกมุมหนึ่งก่อน ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ไปแต่งตามมาได้นะครับผม X Series นะ X Series เป็นไงล่ะน้องเป็นไรเป็นไงล่ะครับน้องน้อง นี่ อย่างหล่อ หล่อเกินนะครับผม Isuzu X Series โอเคทุกคนก็มาประมาณนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ทำการวิ่งวนไป นะครับผม ปิดพื้นซะปิดพื้นซะหน่อยสิ ปิดพื้นโชว์ซะหน่อยอ่ะ โอเคทุกคนอย่างรอ นะครับผมเอาไปแต่งตามกันได้นะฮะ Isuzu X Series โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมกับการ วิดพื้น นะฮะ วิดเพื่อ <laughs> โอ้หล่อเกินนะครับดูหน้าดิ โอเค อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปจอดโชว์สักหน่อยนึงเออยังไม่ได้โชว์ แบบว่าเอาไปแบบจอดโชว์หน่อยนะ นี่ โอ้โหไงไงโธ่อีซูว่าเอออะไรว่าโตตรงโตต้าอะไรรีโวรีโวนะครับผม เจอ X Series เข้าไปนะฮะ เท่กว่าเยอะนะครับผม นี่ดู อยากจอดโชว์ครับผมน้องๆ <laughs> เฮ้ยอีซูนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเมาเอาเป้าเอาเป้า อีซูนะเว้ยเฮ้ยอีซูนะเว้ยเฮ้ย <laughs> X Series X Series โอเคทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ กับ X Series Isuzu D-Max นะครับผม เหมือนป้าไม่รู้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับจูฮู บินโดรนไปเลย
And his name is John C.